โอ้ เก็บก่อนบานนี่เนาะดอกอันส้มมันใหญ่มันพอเก็บมันก็พอโอ้งามอยู่งาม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  อืม อืม มาเก็บยามมาแลงคักแท้ อ้าวดุม อืม พุ่นน่ะ กอมันงามงามเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายขี้มูกไหลโอ้ย ทำมาแล้วก็เลย อืม คือข่อยว่าน่ะเด้อพี่น้อง ข่อยจับกล้องมือเดียว ก็ต้องเฮ็ดช้าๆจักหน่อยหั่นน่ะอืม อืม เออมันงามแท้ก่อนนี่แหมอ่ะ อืม อืม อ้าย อืม เอ้ย งามตะปุอยู่นี่ ใส่ละเงาได้อีก อันนี้มันก็จังส่งหน่อยๆอยู่ โอ้ยขอประทานอภัยเด้อขี้มูกไหลพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวย่างมาอันนี้ก่อน กอนี่มันคือจังสีอันนี้ กอนี่มันสิเท่ากับหมู่แล้วนี่ มันมาอีหน่อยๆได้อีนี่ อืม อืม พุ่นน่ะ กอใหญ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวเข้ามานี่ก่อน เอาให้หมด อันซุ่มมันสิเกิดมันกะ บ่ได้เข้าไปในเลิกๆพุ่น อืม ซุ่มสิทาบานมื้ออื่นก็มีตัวนี่ อืมอืมอืม อันนี้มันเต็มที่แล้วตัวนี้ อืมอืมอืม อืม อืม ไปไปใส่อีก โอ้ยอยู่ทางใต้พี่เอ้า เฮ้ยพี่อันเห็นบ่เป็นยวงอยู่ อันซุ่มมันเคยเกิดอะนะ อืมหอมคัก หอมหวดหวด บ่ได้เข้าไปในป่าลึกพูนอัน ค้อนนั่นบ่แม่นสิเกิดอยู่บ่น้อ ตกดินปกโลดเห็นบ่ กัดเพิ่น อืม ได้หลายเติบอยู่ พุ่นน่ะโอ้ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ต้มไว้ได้สองถุงแล้วตัวนี้ เก็บเลยบ่ต้องรอแล้วอืม สิเอาไปต้มไว้ เธอก็ไปฉันไป มันก็สิทธิ์ของเธอ โอ้ย อืม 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 ที่แรกว่าสิเอาไว้ บาดนี้ก็สิเอาเบิดนั่นล่ะขี้ข้าน ขี้ข้านถามัน มื้ออื่นขี้ข้านเฮ็ดหลายเที่ยหั่นนะพี่น้อง มื้ออื่นข่อยก็ต้องสิได้ต้มสิหยังอีก เพราะฉะนั้นก็เอาแม่นทีเดียวไปโลด เพราะมื้ออื่นมีงานเยอะ พุ่นน่ะเอ้ยงามคักบ่พี่น้องพุ่นน่ะ งามเนาะ เอาไว้ให้หมู่ หมู่สิมาหาก็สิเอาไว้ให้เขากินนำ ต้มไว้กัน มันเห็ดอีหยังนะเพ้อเวออยู่หม่องพุ่น พุ่น คือจังเป็นคือเห็ดปวกนี่นะพี่น้องถ้าฝนตกยามใดเขาสิเกิดยามนั้นดอกเห็ดอันหาน ข้อยอยากกินเขาบ่แม่นหยังดอกนี่เห็นบ่นี่ เออมันกินได้บ่วะ